เป็น ก็เป็นสักว่าเป็นสักว่าเป็นเป็นสักว่าเป็น นะสักว่าเป็นเป็นอะไรนะ เราเป็นอะไรก็แล้วแต่นี่ก็สักว่าเป็น สักว่าเป็น เพราะว่า คนเราวันๆนี้ มีสมมุติเข้ามาครอบงำเยอะมาก ทำให้เราหลงในความเป็นได้ เช่น เราอยู่ในบ้านเราก็เป็นพ่อบ้างเป็นแม่บ้าง เป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องเป็นญาตินะออกจากบ้านเราจะเป็นศิษย์เป็นอาจารย์ เป็นคุณหมอเป็นพยาบาลเป็นคนไข้ หรือเป็นเจ้านายเป็นลูกน้อง เป็นคนรัก นะเป็นมิตรเป็นศัตรูคนรู้จักคนแปลกหน้าเนี่ยจะเป็นได้ตลอดเลย เป็นผู้ให้บริการเป็นผู้รับบริการเป็นผู้ดีเป็นผู้ร้าย นะคนเราจะเป็นตลอดนะมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆใน คนคนหนึ่งนี่ จะมีให้เป็นเยอะมากนะมีฟังก์ชันมีตัวเลือกเยอะ ท่านจึงบอกว่าเป็นก็สักว่าเป็นนะอย่าหลงเป็น เพราะสิ่งที่เป็นนะมันเป็นไม่นานมันเป็นแค่ สมมุติเป็นแค่ความจริงเป็นแค่มายา เป็นแค่ของชั่วคราว เป็นก็สักว่าเป็นอย่าหลงเป็น เช่นเป็นคนมีอำนาจวาสนาบารมี หรือเป็นคนเข็นใจทุกข์ยาก ก็เป็นสักว่าเป็นเพราะว่าแต่ละภพแต่ละชาตินี้ ในหนึ่งภพหนึ่งชาติเราก็เป็นซ้ำซ้อนซ้ำซาก เป็นซ้ำซากก็เรียกว่าเป็นซ้ำซากเป็นซ้ำซ้อนเป็นเดิมๆฉันอย่าหลงเป็นสิ่งที่เป็น ถ้าเราหลงเมื่อใด เราจะ เป็นจริงเป็นจังนะก็จะเป็นทุกข์ได้ เพราะแม้แต่ความทุกข์ที่เราเป็นทุกข์กันเนี่ยก็เป็นสักว่าเป็นเป็นสุขก็สักว่าเป็น เป็นดีเป็นชั่วเป็นบุญเป็นบาปเป็นกุศลอกุศลก็เป็นสักว่าเป็น ไม่มีอะไรที่เป็นตลอดไปนะเป็นสักว่าเป็นเป็นอนิจจัง เป็นทุกขังเป็นอนัตตาเป็นสุญญตา เป็นความงามเป็นความไม่งามก็แล้วแต่เป็นความ สุขหรือไม่สุขทุกข์หรือไม่ทุกข์ก็แล้วแต่นะแน่นอนหรือไม่แน่นอนก็แล้วแต่เนี่ย เป็นอารมณ์นะก็เป็นสักว่าเป็นเป็นความรู้สึกก็สักว่าเป็น เป็นใจก็สักว่าเป็นเป็นความคิดก็สักว่าเป็น นะเป็นความต้องการก็สักว่าเป็นเป็นความเชื่อก็สักว่าเป็นเป็นความรู้ความเห็นความเข้าใจ ก็สักว่าเป็น นะเป็นความยึดติดก็สักว่าเป็นเพราะยึดอะไรไม่ได้อยู่หรอกอยู่แล้วคนเรา ฉันเป็นก็สักว่าเป็นนะอย่าได้หลงเป็น บ้าเป็นลัง อย่าได้หลงเป็น เวรเป็นกรรมอย่าได้หลงเป็นจริงเป็นจัง อย่าได้หลงจนหัวปักหัวปั๊ม คนเราถ้าหลง เป็นจริงเป็นจัง หลงหัวปักหัวปั๊ม หรือว่าหลงหมกมุ่นจนเกินไปเนี่ย ก็จะทำให้เกิดความทุกข์ได้ ฉะนั้นท่านจึงบอกว่าเป็น สักว่าเป็น เป็นก็สักว่าเป็นนะ ไม่มีอะไรที่เป็นแล้วไม่เปลี่ยน ไม่มีอะไรเป็นแล้วจะเป็นอย่างนั้นตลอดไป ไม่มีอะไรที่เป็นแล้วจะควบคุมได้ตลอดเวลา นะ เขาเรียกเป็นสักว่าเป็นเหมือน รถอย่างเงี้ย มีองค์ประกอบ กว่าจะมาเป็นรถเป็นชิ้นส่วน นะ เป็นดินน้ำลมไฟมาประกอบกัน ก็เป็นก็สักว่าเป็น เดี๋ยวก็จะกลายเป็นซากไปอีก บ้านก็เหมือนกันนะ เป็นชิ้นส่วน เวลามาประกอบก็เป็นบ้าน มาพังไปก็เป็นชิ้นส่วนอีกเหมือนกัน เขาเรียกเป็นสักว่าเป็น คนก็เหมือนกันนะ จากดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณ มาเป็นคน เดี๋ยวเวลามันสลายมันแยกธาตุกันก็สักว่าเป็นอีก อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดจิตใจ ความรู้ความเห็นความเข้าใจความเชื่อ การใคร่ครวญการตัดสินใจการแสดงออกการรับรู้นี่เป็นก็สักว่าเป็น จิตใต้สำนึกสัญชาตญาณจิตวิญญาณต่างๆเนี่ยเป็นก็สักว่าเป็น คือทุกสิ่งทุกอย่างแหละ ถึงมันจะปรุงแต่งก็เป็นสักว่าเป็น ไม่ปรุงแต่งก็เป็นสักว่าเป็น รูปก็เป็นสักว่าเป็น เวทนาก็เป็นสักว่าเป็น สัญญาก็เป็นสักว่าเป็น สังขารก็เป็นสักว่าเป็น วิญญาณก็เป็นสักว่าเป็น ดินก็เป็นสักว่าเป็น น้ำก็เป็นสักว่าเป็น อากาศก็เป็นสักว่าเป็น ลมก็เป็นสักว่าเป็น วิญญาณก็เป็นสักว่าเป็น ทุกอย่างเนี่ยเป็นสักว่าเป็นหมด ไม่สามารถที่จะเป็นอย่างนั้นตลอดกาลนานได้ ท่านจึงให้เรา สว่างในสิ่งเหล่านี้ ชัดเจนในสิ่งเหล่านี้ เห็นแจ้งในสิ่งเหล่านี้ จะได้ไม่หลงเป็น ยิ่งสมมุตินี่เป็นเยอะมาก คนเราก็เลย รู้สึกว่าตัวเองมียศ มีตำแหน่ง มีหน้าที่ ความรับผิดชอบ เยอะ ก็เพราะเป็น แล้วไม่สักว่าเป็นนี่แหละ เป็นแล้วเลยเถิด ก็คือเป็นแล้วเป็นเลยนะ คือ แล้วแล้วไปอย่างเงี้ย แต่ที่จะเป็นแล้วให้มันแล้วแล้วไป เป็นแล้วให้มันจบจบไป เป็นแล้วให้มันเสร็จเสร็จไปเนี่ย มันเป็นอย่างนั้น คนเราเป็นแล้วมักจะค้าง คาใจ คือเป็นอะไรกัน มีอะไรกัน อย่างเงี้ย มันก็จะผูกพัน ไม่เป็นแล้วอยากเป็น เป็นแล้วก็ไม่อยากเป็น อย่างเงี้ย จริงๆแล้วเป็นไม่เป็นก็เป็นสักว่าเป็นทั้งนั้น นะ ถึงเราทำอะไรเป็น คิดเป็น พูดเป็น ทำเป็น ก็เป็นสักว่าเป็น คนเราไม่สามารถคิดได้ตลอดกาลนานนะ วันที่แล้วเราอาจจะเป็นได้ วันนี้อาจจะไม่เป็นนะ ชั่วโมงแล้วเราอาจจะเป็น ชั่วโมงนี้อาจจะไม่เป็นก็ได้ นะ คนนั้นอาจจะเป็นกับเรา ต่อไปอาจจะไม่เป็นกับเราก็ได้ มันเป็นสิ่งที่ สักว่านะ เป็นสิ่งที่สักว่าเป็น ฉะนั้นเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็อย่าหลงเป็น อย่าได้ยึดติดในความเป็น เพราะว่าถ้าเราเป็นมั่นเป็นเหมาะเกินไป เป็นจริงเป็นจัง เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นอย่างไหนก็ อะไรบ้าง เป็นอะไรบ้างเนี่ย ก็ สักว่าเป็นเนาะ เป็นนั่นเป็นนี่ เป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เป็นก็สักว่าเป็น มันสักว่ามานานแล้วแหละ แต่ว่าคนเราจะ สว่างเห็นแจ้งชัดเจนหรือไม่นี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง นะ เหมือนที่เราบอกว่าเวลาเป็นเงินเป็นทอง นะ เป็นเหตุเป็นผล เป็นสัตว์เป็นบุคคล เป็นสถานที่ เป็นวัตถุ เป็นของมีค่ามีราคา เป็นของดีมี คนดีมีความสามารถ ไม่ว่าเป็นอะไรล่ะ เป็นก็สักว่าเป็น มันเป็นความเสื่อมในตัวมันเอง มันเป็นความอนิจจังในตัวมันเอง มันเป็นสิ่งที่ยึดติดไม่ได้ในตัวมันเอง มันเป็นสิ่งที่ใครหลงเข้าไปก่อเกี่ยวเหนี่ยวรั้ง ทุ่มเทจริงจัง ก็จะเป็นทุกข์ขึ้นมา ก็ให้เป็นสักว่าเป็นนะ ขณะนี้ใครเป็นทุกข์ก็เป็นสักว่าเป็น เป็นความเหงา ความเดียวดาย ความว้าเหว่ก็เป็นสักว่าเป็น นะ เป็นความยินดีเพลิดเพลินสนุกสนานก็เป็นสักว่าเป็น เป็นความสมหวังความผิดหวังก็เป็นสักว่าเป็น มันเรามันก็วนอยู่ในโลกแค่นี้แหละ โลกมันไม่มีอะไรมาก แต่เราอย่าไปหลงมากก็แล้วกันเนาะ ถ้าหลงเอามาก หลงเอา เองเนี่ย ก็ให้เป็นสักว่าเป็นนะ จะได้คลายคลอนถอนออกจาก ความเป็นในสิ่งที่มันผ่านแล้ว ให้มันจบจบไป ให้มันหมดหมดไป ให้มันสิ้นสิ้นไป ให้มัน พอกันทีนะ ไม่อย่างนั้นแล้วมันทุกที มันเป็นซะเอง นะ ก็อยากเป็นเองนี่แหละ อยากเป็นเอง อยาก ทำเองนี่แหละ นะ ความอยากเป็นเองนี่แหละ เป็นนั่น เป็นนั่น เป็นเรา เป็นเรา เป็นของเรา เป็นนี่ เป็นนั่น เป็นโน่น เป็นไหน เป็นอะไรบ้าง ต่อมีอะไรบ้างนี่แหละ ความอยากของเราเองทั้งนั้น อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ อยากเป็น มั่งมีสีสุข นะ ทำไปทำมาก็ เป็นอะไรที่พูดยาก เป็นอะไรที่คิดไม่ออก เป็นอะไรที่ทำไม่ได้ เป็นอะไรที่ต้องฝืน อย่างนี้ก็เป็นทุกข์ ก็เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างแหละ ถ้าเป็นอะไรที่เรา ไม่ชัดเจน ไม่แจ่มแจ้ง หรือเป็นอะไรที่เรา ต้องมาฝืน ต้องมาทำใจ ต้องมาวิตก เป็นอะไรที่ พูดไม่ออก บอกไม่ถูก นะ เข้าใจไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็น เป็นเพราะว่าเราไป ตั้งเอากับความเป็นมาก ยิ่งไม่ต้อง ตั้งเอาอะไรมากหรอกชีวิตนี้ นะ แค่เรามีหน้าที่เรียนก็เรียนไป ทำงานก็ทำงานไป ใช้ชีวิตก็ใช้ชีวิตไป แต่ถ้าเราคิดว่าเราเป็น ไม่สักว่าเป็นแล้ว เดี๋ยวเวลา มีคู่ มีความรู้ มีเงิน ก็จะเกิดเรื่องเกิดปัญหา เช่นถ้ามีคู่ก็จะหวาดระแวงหึงหวง อิจฉาริษยาอาฆาตแค้นพยาบาท มีเงินก็จะ ลุ่มหลงได้ มัวเมาประมาทได้ หรือว่ามีความรู้ก็จะใช้ความรู้เพื่อหลอกล่อหลอกลวงบุคคลที่เขาไม่รู้ ไม่มีวิชาความรู้ในสาขาในเรื่องเรื่องนั้น อันนี้ก็จะเป็นเหตุให้ เกิดกรรมเกิดกิเลสเกิดวิบาก ซึ่งผลที่ตามมาก็คือ ก็เป็นซะเองอีกนะทุกคนต่างเป็นซะเองอีก ก็คือหาเรื่องใส่ตัวเอง นะหาเวรหากรรมหาวิบากใส่ตัวเองโดยที่ว่า รู้ทั้งที่รู้แต่อดใจไม่ได้ รู้ทั้งที่รู้แต่ว่า ตัดใจไม่ได้ทำใจไม่ได้ในเรื่องชู้สาวก็ดีในเรื่องของ ไปรักคนที่มีคู่แล้วก็ดี หรือว่าในเรื่องของชีวิตที่ เราแน่นอนไม่ได้ก็ดี ฉะนั้นก็เป็นสักว่าเป็นเนาะ เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นมาก็จะไม่อะไรกับอะไร ก็แล้วแล้วไปก็อโหสิได้ ก็ปล่อยวางได้ทำใจสงบ อุเบกขาได้นะ ไม่เป็นไรให้อภัยและเข้าใจได้ ฉะนั้นทุกคน เป็นก็สักว่าเป็นเนาะ สุขังเสติ